แท่นอ่านหนังสือที่เหมาะกับคนที่ชอบอ่านหนังสือนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่ทำงานนะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน เขาจะมีที่ตรงนี้ค่ะ เอาไว้คั่นหนังสือหน้าหนังสือของเรา เราจะได้ใช้มือทำอย่างอื่น ไว้เขียนไว้พิมพ์ไว้กด iPad กดมือถือเวลาอ่านหนังสือไปด้วย เปิดไปทีละหน้าอย่างนี้ก็ง่ายได้จ้ะทุกคนแล้วเราก็คั่นไว้แบบนี้ ลมพัดแอร์พัดมันก็ไม่ปลิว แล้วก็อ่านได้อย่างมีสมาธิ และที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาปรับระดับได้จ้าอยากให้มันอยู่ในระดับสายตาประมาณไหนสูงต่ำแค่ไหน ก็ปรับได้เลย อันนี้คือตั้งแบบเกือบตรงเกือบ 90 องศา หรือว่าอยากให้มันแบบต่ำๆลงมาก็ประมาณนี้สบายๆ หรือว่านักเรียนนักศึกษาคนที่ทำงานสมัยนี้ใช้ iPad ใช้แท็บเล็ตอ่านหนังสือดูหนังดูละคร เราก็ตั้งไว้ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องตั้งได้แค่หนังสืออย่างเดียว อ่ะเอามาตั้งอย่างนี้ก็เป็นแท่นวาง คนสมัยนี้เป็นออฟฟิศซินโดรมเยอะเพราะว่าเราชอบก้มเวลาดูหนังสืออ่านหนังสือเล่นแท็บเล็ตเล่น iPad iPhone เล่นมือถือ แต่ว่าถ้ามีแท่นตัวนี้นะมันจะปรับให้อยู่ระดับสายตาของเราทำให้เราไม่ต้องก้มจนเกินไป แล้วมันก็จะมีพื้นที่มี space ในการอ่านหนังสือด้วย เราทำแบบนี้ใช่ไหม เราอ่านหนังสือไปหรือว่าเราทำงานไปเราก็จด มีตรงนี้ไว้จดหนังสือเราก็อยู่ด้านนี้ ก็จะลดอาการปวดคอลดอาการออฟฟิศซินโดรมของเราทำให้เราโฟกัสกับงานโฟกัสกับหนังสือได้มากขึ้น ถ้าสนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะชั้นอ่านหนังสือแท่นอ่านหนังสือตัวนี้ ก็กดเลือกซื้อที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยค่ะ